สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟซี พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะคะแม่ยายไฝทองย่องใยพี่น้องแฟนเพจมื้อนี้ยายไฝค่ะ ว่างๆจากงานไลฟ์สดสิออกมาหาเก็บเห็ดเผิ่งขมนะคะ คือจะกินแกงเห็ด ใส่น้ำปลาร้านัวๆสดฮ้อนๆนะคะมื้อนี้บ่เอาหลายค่ะสิเอาแค่แกงเดียว นะคะเบิ่งป่าเขาค่ะพี่น้องออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์พร้อมนะคะ เบิ่งป่าเขา คันนอนอยู่ตาบ้านภาคหลายกะนานค่ำนานมืดเนาะค่ะเนาะตามประสาผู้เฒ่าพาพี่น้องมาเก็บเห็ดสิหมานหรือบ่หมานตามไปดูค่ะพี่น้องสู้ๆดอกแรกแหกหมานค่ะพี่น้อง ได้แล้วดอกแรกแหกหมาน อุ้ยสมางามแต่ละเบิ่งเนี่ย เห็ดอุปุอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า ป้าดพี่น้องยายไฟได้เห็ดปวก เห็ดปวกด้วยนี่ค่ะ <laughs> เห็ดปวกเห็ดปวกตาบ ป้าดแสดงว่ามื้อนี้บ่ทันได้มีผู้มาเก็บเห็ดจักคนเลยนี่ ดูสิคะ เห็ดปวกตาบค่ะพี่น้อง หนึ่งค่ะพี่น้อง ได้อีกแล้วดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง สวยๆนะคะพ่อดีๆงามๆนี่ค่ะพี่น้อง หนึ่งดอก อืมนี่จ้ะ ดอกใหญ่เติบอยู่ อีปูกามโคงช่วงนี้อีปูกำลังออกค่ะ อืม สมัยเป็นเด็กน้อยก็สิจับไปอั่นกี อันนี้ยายไฟบ่เอาดอก ให้เราไปแพ เบิ่งดู ปูกามโคง จะหนีบฉันเด้ นะ ปูนาบ้านเรานะคะทุกวันนี้ก็ รู้สึกว่าสิหายากพอสมควรอยู่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นธรรมชาติคือเก่าอือ ไหนสิยาฆ่าหญ้าไหนสิปุ๋ยเคมี ไหนสิ สารพิษต่างๆนะคะ เป็นพวกหอยปูปลาเนี่ยก็เลยเหลือหน่อยลงค่ะพี่น้องอันนี้สมัยเป็นเด็กน้อยไปหาเก็บเอิ้นอีปูกามโคง เบิ่งดูพี่น้องเหลืองเต็มป่าเขาเลยค่ะ บ้านยายไฟเอิ้นหญ้าขี้กากค่ะบ้านพี่น้องเอิ้นดอกอีหยังเบิ่งดูงามงามพุ่นน่ะ เต็มป่าเลยค่ะ เหลืองเออเหือเต็มป่าเขาเลยแล้วเบิ่งนี่ มาเบิ่งทางนี้ค่ะ บุ้ย มื้อนี้มาเก็บเห็ด มาพ้อดอกไม้พี่น้องมาถ่ายดอกไม้ให้พี่น้องเบิ่งแล้วเบิ่งแหน่ พุ่นน่ะ เต็มทุ่งนาเลยเหลืองเออเหือเลยค่ะพุ่นน่ะสุดสายตาเลย งามงามพี่น้อง นี่ บ้านพี่น้องเอิ้นดอกอีหยังน้อค่ะนี่ ทางบ้านแม่ไฝเอิ้นดอกขี้กากหญ้าขี้กากนะคะ อยู่นำไร่นาช่วงข้าวถอกเลาสิเลาสิบานช่วงข้าวถอกช่วงเกี่ยวข้าวพอดีแล้วก็สิมีซุมหญ้าสีขาวหญ้าหัวงอกก็มีเด้อค่ะพี่น้อง งามคือกันค่ะ ป๊าดแล้วเบิ่งแหน่พี่น้องเอ๋ย มื้อนี้มาเก็บเห็ดเลยมาพ้อป่าดอกไม้ก่อนค่ะ <laughs> พาพี่น้องมาชมสวนดอกไม้ สวยงามคักอีหลี แล้วเบิ่งแหน่พู้นน่ะ เอามอบให้พี่น้องที่อยู่เมืองนอกเด้อค่ะเด้อ ดอกไม้ทั้งเมืองนอกเมืองนางามๆก็ก็อย่าลืมดอกไม้บ้านเฮาเด้อค่ะ อันนี้ดอกไม้ตามธรรมชาติอยู่บ้านเฮาอยู่ไร่นานะคะ อือทางร้อยเอ็ดบ้านยายไฝเอิ้น ดอกหญ้าขี้กาก อืม แต่ว่าบ่รู้ว่าบ้านพี่น้องเอิ้นดอกอิหยัง เหลืองเออเหือเต็มไร่นาอยู่บักงามเลยค่ะพี่น้อง แล้วเบิ่งแหน่ก็จะมาบานหลายกระดอกกระเดียแท้ สะอ่อนเหลืองอุ้ยหุยอยู่ งามคักงามแหน่แฮ่งถูกแสงแดดบัดนี้พี่น้องเอ้ย อืม ถูกแสงแดดเหลืองเออเฮ้อ อ้าว แล้วเบิ่งแหน่ อันนี้ข้าวดอค่ะพี่น้องข้าวดอถอกแล้วค่ะ ความรักเราคมเมื่อตอนลมหนาว มองเห็นข้าวบาฮูสุกเหลืองสีทอง อายเคยให้สัญญาจะมาเกี่ยวข้าวกับน้อง มันแม่นบ่แม่นมันข้าวเบาบ่นี่เฮ้ยมันข้าวดอ ข้าวดอเด้เนาะก็สมางามกระดอกกระเดียแท้ป๊าดจะบ่ได้ปั๊มเกี่ยวเอาติ
บ่อันเดี๋ยวมันก็นึ่งลงนี่ล่ะลูก
ติ
มันก็นึ่งลง ปลาก็บ่ทันได้ลง
งามคักงามแหน่ถ้าเขาก็ได้แล้วเบิ่งพี่น้อง มาหาเห็ดก็บ่บ่หมานเห็ดดอกมันเซาออกแล้วมันมันแห้งมันฝนบ่ตก
ฝนบ่ตกก็ฝนตกขึ้นแล้ว
มันฝนบ่ตกสองสามสี่มื้อแล้วมันแห้งแล้วคันมันบ่แห้งนี่โอ้ยแถวนี้เห็ดเอาหนีบ่หมด พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งดอกไม้อันนี้ค่ะ บ้านพี่น้องเอิ้นดอกอิหยังค่ะเหลืองๆนี่ งามงามแล้วเบิ่งแหน่เหลืองอุ้ยหุยอยู่ พุ่นน่ะอยู่ในป่าเขา เหลืองเออเฮออยู่ค่ะ ซื้อเลาซื้อบ่ม่วนดอกค่ะแต่ว่าดอกเลาเหลืองงามงามพี่น้องแล้วเบิ่ง ถูกแสงแดดไหม งามแฮง